Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ ตลาดโดยภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ บวกกันขึ้นมาหลัก 10%ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างต่ำนี้ก็คือ 5%เนาะและก็ที่ทำได้ดีสุดๆก็คือเจ้าตัว Ustc นะครับที่บวกขึ้นมา 12%แล้ว Luna Classic บวกขึ้นมาที่ประมาณสัก 23%นะที่จริงแล้วบวกขึ้นไปได้มากกว่านั้นครับ Ustc เนี่ยเขาบวกไปถึง 14-15% เลยนะ แล้วก็ Luna Classic เนี่ยตอนนี้ถึงจะอยู่ 21 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบวกขึ้นไปถึงประมาณสัก 23%นะ แล้วก็นะครับในส่วนของปริมาณการซื้อการขายนะก็ขยับแบบดีดขึ้นมาแบบมากๆเลยถึง 669%กันเลยทีเดียวอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับท่ามกลางในส่วนของข่าวที่มันเริ่มที่จะดีออกมา ใกล้ถึงในส่วนของวันพิพากษา แล้วก็ต้องการจะคง KYC ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือว่าในส่วนของตัว Tag to Gas ก็กำลังจะเปิดหรือว่าในส่วนของอัปเกรดแล้วนะ เพราะว่าคะแนนโหวตของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกินขาดไปแล้วนะครับ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้ทำในส่วนของการย้ายกระเป๋าของตัว Station ไปยัง Keplr หรือว่าตัว Galaxy Station เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการย้ายหรือว่าทำอะไรก็สามารถที่จะทำตามคลิปนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็คอยติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผมก็เคยแจ้งเตือนไปแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ฝากหรือว่า stake ไว้นะครับกับเครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องนะครับที่ต้องการรับดอกเบี้ยเนาะบางเครื่องมือเนี่ยเขายกเลิกออกไปแล้วเขาไม่ทำแล้ว หรือว่าเขาย้ายออกไปแล้ว หรือว่าเขาล้มหายตายจากไปแล้ว ต่อให้เราฝากเงินไว้อย่างนั้นครับ ดอกเบี้ยเราก็ไม่ขึ้นครับแล้วมันก็จะเสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้นครับแวะเข้ามาดูสักนิดนึงครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเนาะเพื่อผมก็อยากที่จะให้คนหรือว่าชุมชนของ Luna Classic เนี่ยก็ได้มีรายได้แล้วก็มีกำไรกันต่อไปนะ แล้วก็เอาไปฝากไว้กับคนที่เขาเนี่ยยังทำงานอยู่กับ Luna Classic เนาะเพราะบางคนก็เป็นคนที่ฉ้อโกงแล้วก็ถูกขับออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูแลเงินของตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความเป็นห่วงนะ แล้วก็มาถึงในส่วนของตัว Bitcoin Spot ETF นะครับที่วันที่ 9 นะครับมี flow ไหลออกไปที่ประมาณสัก 89.7 ล้านนะครับ โดย BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 9.6 ล้าน นอกนั้นขายออกไปเยอะๆเลยนะครับรัวๆเลย Grayscale ก็ 77 ล้านนะ Fidelity กับ Bitwise นะครับก็ขายออกไปที่ 19 ล้านกับ 18 ล้านดอลลาร์นะครับ และเราก็มาที่ Spot Ethereum ETF นะครับในวันที่ 9 เนาะก็มีเม็ดเงินไหลออกไปเช่นกันครับที่ 15.8 ล้าน คนที่ซื้อเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ BlackRock นะครับ 19.6 ล้านนะครับ แล้วก็จะเป็น Fidelity ที่ประมาณ 3 ล้าน Grayscale ก็ขายออกไป 41.7 ล้านนะครับ นอกนั้นไม่มีใครซื้อมาเลยนะครับ สังเกตได้แล้วว่าในส่วนของ 3 วันที่ผ่านมานะครับ 7 8 9 นะครับ ก็เริ่มมีเม็ดเงินไหลออกไป จากในส่วนของตัว Ethereum เนาะแต่ว่าในส่วนของฝั่ง Bitcoin จะเริ่มบวกขึ้นมาแล้วนะอ่ะการลงของ Ethereum นะครับกำลังจะจบแล้วหรือเปล่าแล้วก็คนเริ่มย้ายเงินไปฝั่งของ Bitcoin นะจะเป็นการสลับเม็ดเงินอะไรแบบนี้ของนักลงทุนตัวใหญ่ๆนะครับแต่เดี๋ยวก็มีเม็ดเงินเข้ามาเพิ่มแหละแล้วก็รอจังหวะรอโอกาสเนาะและก็ในส่วนของตอนนี้นะครับล่าสุดเลยหนี้บัตรเครดิตของสหรัฐอเมริกานะครับพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 1.14 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังกล่าวแล้วเขาบอกว่าใกล้เข้ามาแล้วนะกำลังจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจเหมือนกับปี 1929 คือว่าสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็สงครามโลกครั้งใหม่นะซึ่งเราก็ได้เห็นความแดงเดือดของตลาดหุ้นมาแล้วถูกไหมครับก่อนหน้านี้คือใครซื้อจังหวะนั้นก็ถือว่าดีเยี่ยมมากๆเลยแต่ว่าวิกฤตก็ยังไม่พ้นดีนะครับเพราะว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยกำลังจะต้องนะครับออกมาตรการอะไรมาเพื่อนะครับอัดฉีดเม็ดเงินหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเพราะถ้าไม่อย่างนั้นครับจะให้มันฟื้นตัวกลับขึ้นมาเร็วๆเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มันยากพอสมควรนะเพราะว่าเม็ดเงินที่หายออกไปเป็นระดับล้านล้านดอลลาร์เลยนะภายเพียงแค่ระยะเวลาประมาณสัก 2 วันเท่านั้นเองนะที่เราเห็นนะครับแต่จริงๆแล้วมันแดงมาก่อนนั้นนะเริ่มสักประมาณ 1 อาทิตย์แล้วก็มาเริ่มหนักๆประมาณสัก 3-4 วันที่เราผ่านมานี่เองครับ แล้วก็ตอนนี้คงไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับเพราะว่า XRP เนี่ยก็เพิ่งพ้นจากคดีเนาะแล้วก็เสียค่าปรับไปถ้าเกิดว่าจ่ายค่าปรับไปคดีก็น่าจะจบทุกอย่างครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเจ้ามือ XRP เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็ช้อนซื้อร่วมกันกว่าประมาณสัก662ล้านเหรียญแล้วนับตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับอ่ะเหมือนคนเหล่านี้เขาน่าที่จะเริ่มรู้อะไรแล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนวงในที่รู้แล้วว่าโอเคจะต้องจ่ายแน่ๆนะฮะและเราก็เก็บไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะก็เพื่อที่ราคามันจะได้ถูกๆเนาะพอข่าวออกมาราคามันก็จะเริ่มไปเห็นไหมครับที่บวกกันขึ้นมา 5% 15% นะที่เราเห็นนั่นแหละครับอ่ะทีนี้ครับในส่วนของวาฬที่ซื้อ XRP ไปเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นคนที่รู้ได้แหละนะครับว่า XRP จะต้องตัดสินใจที่จะยอมจ่ายถูกไหมพอทำอย่างนั้นก็คงที่จะไม่ลงเงินไปขนาดนั้นซึ่งอาจจะเป็นคนภายในหรือเปล่าซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณขาขึ้นของ XRP แล้วนะครับเพราะว่ามูลค่าตลาดของ XRP เพิ่มขึ้นประมาณสัก 23% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเลยนะแล้วก็การค้นพบล่าสุดในส่วนของตัว Settlement นะครับมันก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็สอดคล้องกับจุดเด่นที่วาฬเนี่ยเริ่มนะครับถือกระเป๋าระหว่างในส่วนของ 1 ล้านโทเค็นถึง 10 ล้านโทเค็นของ XRP ออกไปยังในส่วนของตัว Lender เนาะคือเก็บเอาไว้ข้างนอกของเองคือซื้อแล้วก็เอาออกไปนะซึ่งมูลค่าโดยรวมล่าสุดนะครับประมาณสัก 7.06 พันล้านเหรียญซึ่งเป็นเงินมูลค่าประมาณสัก 4.42 พันล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็ว้าวคือแบบเยอะจริงๆนะแล้วก็โดยกลุ่มเจ้ามือเนี่ยก็ได้สะสม XRP เพิ่มมีประมาณสัก 162 ล้าน XRP เลยนะก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่มาแล้วหรือเปล่าสำหรับในเจ้า XRP เนาะซึ่งระดับสูงสุดของ XRP เนี่ยเกือบถึง1ดอลลาร์นะครับครั้งก่อนเนาะถ้าเกิดรอบนี้นะครับจากระดับสัก12 บาทถูกไหมก่อนหน้านี้ 22 บาท หลังจากนี้จะไป1ดอลลาร์หรือไปมากกว่านั้น ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเรื่องที่แปลกเนาะถ้าเกิดว่าคดีของเขาเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับทีนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของนักวิเคราะห์ชื่อดังต่างๆนะที่เขาเผย 10 เหตุผลว่าทำไมในส่วนของตัว Solana อาจจะแตะ 1,000 ดอลลาร์ได้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของบราซิลเนาะก็ได้มีในส่วนของตัว Solana ETF เป็นที่แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับจะมีในส่วนของประเทศอื่นตามมาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ Bitcoin หรือว่า Ethereum ก็ไม่ได้เริ่มต้นที่อเมริกานะครับจะเป็นในส่วนของอังกฤษหรือว่าประเทศอื่นๆนะครับที่เริ่มมีมาก่อนอะไรแบบนี้ต่อมาอเมริกาถึงจะเริ่มจุดชนวนหรือว่าจุดคบเพลิงของตัวเองทำให้ตลาดเนี่ยมันยิ่งนะครับคุกรุ่นมากขึ้นตอนนี้บราซิลจัดไปแล้วต่อไป Solana ETF จะเกิดขึ้นในอเมริกาไหมก็ต้องมารอลุ้นครับจริงๆแล้วก็ได้มีการยื่นนะครับเอกสารขอตัว Solana ETF ไปแล้วสำหรับหลายๆเจ้านะครับแต่ถึงแม้ว่าเรายังไม่เห็นเจ้าหลักๆเข้ามาลงเล่นสนามนี้สักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวก็น่าจะมีมาให้ดูนะซึ่งนะครับ10 สาเหตุที่นักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างคุณไม้นะครับเขาก็ได้บอกว่าหนึ่งเลยนะครับคือตำแหน่งในตลาดที่ยั่งยืนนะครับก็เป็นอะไรที่ต้องบอกเลยครับว่าตัว Solana เนี่ยสามารถรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้ได้แบบว่าเหนือกว่าสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆนะคือเขาขึ้นเขาลงต่อให้เขาขึ้นแล้วเขาก็ยังขึ้นได้อีกต่อให้เขาใหญ่แล้วเขาก็ยังใหญ่ได้อีกเนาะซึ่งก็สามารถเรียกเสียงฮือฮาแล้วก็สร้างความไว้วางใจกับนักลงทุนได้จากปริมาณทางธุรกรรมจากการเพิ่มขึ้นหรือว่าจากคนที่เข้ามาสร้างเหรียญมีมหรือว่าเหรียญมีมพวกนี้มันช่วยส่งเสริมให้ Solana เนี่ยยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นนะอันนี้ก็คือในส่วนของการรักษาตำแหน่งหรือว่าจุดยืนของตัวเองในตลาดเนาะแล้วก็ความสนใจของตัวสาธารณชนที่มันเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่านะครับนักวิเคราะห์ก็ยังสังเกตว่านะครับการพูดคุยกับ SOL หรือว่าการทำธุรกรรมกับ SOL เนี่ยมันมุ่งหน้าไปที่ในส่วนของตัวสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆด้วยนะซึ่งก็ให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าตัว Solana ต้องบอกเลยครับว่ามันทั้งถูกทั้งเร็วนะครับไม่ต่างอะไรจาก Ethereum เลยนะครับ3นะครับก็คือว่าแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขายกำไรอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าตัว Solana เนี่ยมีทั้งคาสิโนมีทั้งเมมอะไรพวกนี้มีทั้งเกมต่างๆมีตัววงเมตาเวิร์สก็คือมีมาหมดนะครับมีทุกแขนงเลยทีเดียวเลยทำให้สามารถทำกำไรจากหลายๆมิติหลายๆด้านนะครับของเขาเนี่ยได้มากขึ้นนะคนเข้าไปเก็งกำไรกับเหรียญมีมอย่างที่เราเห็นที่ผ่านมาครับก็คือเยอะมากๆหรือแม้กระทั่งเก็งกำไรกับเหรียญที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆอย่างเช่นในส่วนของจูปิเตอร์อะไรพวกนี้ครับถึงมันจะเกิดขึ้นมาใหม่แต่มันก็เป็นเหรียญหลักเหรียญดีแล้วก็เหรียญที่มีอนาคตเลยนะ แล้วก็เหตุผลที่ 4 ครับคือการประเมินมูลค่าเชิงเปรียบเทียบเนาะซึ่งเขาก็ได้ชี้เห็นความแตกต่างระหว่างตัว Solana กับ Ethereum เนาะที่บ่งบอกและชี้เป็นโอกาสในการเติบโต ซึ่ง Solana มีโอกาสที่จะเติบโตนะถ้าเกิดว่าเขามาแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีมูลค่าได้ไม่เทียบเท่า Ethereum แต่ว่าศักยภาพของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเลย แล้วจากนั้นครับโอกาสที่เขาเนี่ยจะกลับขึ้นไปหรือว่าจะเกินไปแบบขี่คอ Ethereum เนี่ยก็เป็นไปได้เนาะเนื่องจากว่าความสามารถไม่ต่างกันนะครับ Market Cap ของเขาก็ยังเล็กอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นครับโอกาสเติบโตของเขาเนี่ยยังมีได้มากอยู่นะ แล้วก็ยังมีในส่วนของฐานของผู้ใช้ในส่วนของตัว DeFi เนาะ แล้วก็การปรับตัวเข้ากันได้ของตัว Matrix หรือว่าการขยายนะครับ แล้วก็การสร้างรายได้การแข่งขันในส่วนของตัว Decentralized หรือว่าในส่วนของตัว Solution L2 นะ แล้วก็เหรียญมีมอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งในส่วนของการก้าวหน้าย่านเทคโนโลยีของตัว Solana ก็ไม่ได้แพ้ Ethereum เนาะ ก็มีการอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ความสนใจในส่วนของสถาบันที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัว ETF ของบราซิล หรือว่า ETF ของฝั่งอเมริกาที่ได้มียื่นเอกสารไปแล้วนะครับ แล้วก็การซื้อขายแลกเปลี่ยนเด่นๆเลยคือตัว ETF นั่นแหละนะครับ ที่กำลังจะมีเกิดขึ้นในอเมริกาหรือเปล่า เพราะว่าในส่วนของตัว Fidelity หรือว่าตัวของ BlackRock เขาก็สนใจอยู่เหมือนกันถูกไหมถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากเท่า Ethereum เนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าอนาคตเนี่ยเขาจะไม่มีตัว Solana นะครับ ซึ่งตอนนี้บราซิลมาแล้วก็ดีอาจที่จะมีอเมริกามาตามอีกก็เป็นได้นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผล 10 เหตุผลหลักๆนะครับที่นักวิเคราะห์เขาบอกว่ามันจะทำให้ตัว Solana เนี่ยถึง 1,000 ดอลลาร์ได้นั่นเองครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะครับ ตอนนี้ระดับความกลัวความโลภนะครับ ขึ้นมาที่ 39%แล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับลงไปถึง 17 13 เลยเนาะก็คือว่ากลัวมากๆเลย แต่ตอนนี้เริ่มขยับขึ้นมาได้แล้ว เลยทำให้มูลค่าของตลาดคริปโตเนี่ยบวกขึ้นมามากขึ้น Bitcoin ขึ้นมาอยู่ที่ 61,000 63,000 ตอนนี้ยืนอยู่ที่ 61,000 นะอ่ะก็ถือว่าดีกว่าก่อนหน้านี้ครับที่ลงไปถึง 13 ถึง 17 นะ แต่ก็ถือได้ว่าลงไปแบบต่ำสุดๆแล้วนะครับ รอบนี้จะเป็นการย่อลงไปแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่ายังเหลือ gap ให้เราได้เล่นอีกประมาณสักนู่นเลยครับกว่าจะถึง100หรือว่า 95 เนี่ยมีแค่ 39 ก็น่าจะยังไม่เป็นอะไรที่วาฬโลภนะ ถ้าเกิดว่าโลภมากๆเนี่ย อันนั้นเราอาจที่จะต้องเตรียมตัวที่จะกระโดดออกแล้วนะ เพราะว่ามันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ